มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะคะว่าคิดจะสร้างบ้านเองแต่ว่าไม่รู้ต้องเริ่มจากอะไร จะบอกว่าถ้าพลาดตั้งแต่ต้นนะคะอาจจะเสียเงินเป็นแสนเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วสร้างบ้านก็จบนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้3สิ่ง เอ้ย3สิ่งเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาหนักตามมาที่หลังก็ได้นะคะ แค่ซื้อที่ดินอย่างเดียวค่ะ แล้วสร้างบ้านอย่างเดียวอ่ะแบบเนี้ยได้ไหมคะ
ไม่นะครับ เบื้องต้นน่ะเราควรศึกษาเรื่องที่ดินที่เราจะสร้างก่อนนะครับ ว่าเป็นดินใหม่หรือว่าดินเก่าถ้าดินที่ถมไว้นานแล้วก็เราสามารถเริ่มได้เลย ถ้าเราถมใหม่อย่างเงี้ยครับเราควรเว้นระยะสักครึ่งปีสัก6 เดือนอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างน้อยครับเพื่อให้ดินเกิดการเซ็ตตัว
เรียกง่ายๆนะคะว่าเวลาเราจะสร้างบ้านนะคะ เราต้องเช็คก่อนว่าดินของเราเนี่ยเป็นลักษณะไงคะถ้าเป็นดินอ่อนเนี่ยเราต้องถมดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อยๆเนี่ย6 เดือนไม่งั้นเนี่ยเวลาเราสร้างบ้านไปค่ะ บ้านอาจจะทรุดลงก็ได้นะคะอ่ะมาคำถามที่2เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านเสร็จแล้ว แต่เราเพิ่งมาคิดเรื่องระบบน้ำระบบไฟอะค่ะ แบบนี้มันจะมีปัญหาตามมายังไงคะ
อันนี้มีแน่นอนครับ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดจุดการวางระบบน้ำเกี่ยวกับวางก๊อกน้ำท่อน้ำทางเดินน้ำพวกนี้ครับถ้ามาทำทีหลังเนี้ยมันจะมีความยุ่งยากระบบไฟเหมือนกันครับการวางปลั๊กหรือว่าการเดินท่อสายพวกนี้ถ้าเราไม่มีการวางแผนเบื้องต้นก่อนพวกนี้เราเจอปัญหาพวกนี้มันจะทำให้เราแบบมีความยุ่งยากและก็ไม่ดูมีระเบียบสวยงาม
ถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านเสร็จแล้วแล้วเราเพิ่งมาทำระบบน้ำระบบไฟเนี่ยจะต้องเสียเงินอย่างน้อยๆเท่าไหร่คะเนี่ย
มีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หลักหมื่นเลยครับถึงหลักแสนได้ครับพวกนี้
โอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดจะสร้างบ้านนะคะ ต้องเช็คระบบตรงนี้ก่อนอันดับแรกเลยนะคะอ่ะมาคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากเลยว่า แล้วเราจะเช็คอะค่ะ ประวัติได้ยังไงว่าเวลาเราจะเลือกผู้รับเหมาที่ดีอะค่ะ เราต้องเช็คจากอะไรบ้างคะ
เราต้องศึกษาประวัติของผู้รับเหมาก่อนนะครับ ว่ามีการทำสัญญาที่ชัดเจนไหมและก็ประวัติเป็นยังไง มีประวัติค้างงานลูกค้าไหมหรือว่าและก็ผลชิ้นงานว่ามีความสวยสมบูรณ์เรียบร้อยขนาดไหนครับ
เจขอสรุปง่ายๆเนาะก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะคะอันดับแรกเราต้องเช็คอย่างน้อยๆ3เรื่องเลยค่ะเรื่องแรกก็คือสภาพดินเรื่องที่2อย่าลืมวางแผนเรื่องระบบน้ำระบบไฟนะคะส่วนเรื่องที่3นะคะเวลาเราเลือกผู้รับเหมานะคะเราต้องเช็คประวัติให้ดีก่อนค่ะแต่ถ้าใครนะคะไม่อยากยุ่งยากเรื่องพวกนี้นะคะสามารถเข้ามาดูที่โครงการเฉลิมชัยซิตี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเซตระบบนะคะหรือว่าจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยนี่เลยค่ะนี่นะคะวิศวกรชั้นนำของเรานะคะ